ครึ่งปีหลังนะคะมาเช็คกันดีกว่าค่ะว่าคนที่เกิดเดือนไหนนะมีเกณฑ์ดวงดีแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเดือนแรกคนที่เกิดเดือนมกราคมดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอยู่ดีๆผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของตำแหน่งหรืออยู่ดีๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่งานที่ดีแบบกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวต่อมานะคะมีนาคมเรื่องดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของยานพาหนะการเดินทางจะทำให้คุณโชคดีอาจจะเจอคนรักอาจจะได้ของใหม่อาจจะมีเงินค่าประกันหรือค่าชดเชยเนี่ยมาให้คุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะต่อมาคนที่เกิดเดือนเมษายนจะโชคดีมากๆนะคะในเรื่องของครอบครัวมีการอุปถัมภ์มีการช่วยเหลือเป็นคนที่คุณเคารพนับถือไม่ได้ให้กำเนิดก็ได้จะให้ในสิ่งที่คุณไม่คิดคุณจะได้จากเขามีข้อเสนอดีๆให้คุณจะช่วยให้คุณดำเนินชีวิตได้ไปอีกระยะยาวๆเลยต่อมาค่ะคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมดีมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของทำงานเกี่ยวกับตัวอักษรแล้วก็เอกสารทำงานเกี่ยวกับตัวเลขก็จะได้ฟุกๆอะไรจากการที่เขียนตัวเลขด้วยตัวเองต่อมาค่ะคนที่เกิดเดือนตุลาคมจะมีความโชคดีมากๆจากคนทางไกลอาจจะเป็นเรื่องงานอยู่ดีๆเขาส่งของขวัญแบบใหญ่ๆมาให้หรือข้อเสนอใหญ่ๆหรือถ้าคุณจะสมัครงานทางไกลทำงานทางไกลหรือมีเกณฑ์จะโยกย้ายทางไกลหรือมีพวกวีซ่าที่คุณจะได้แบบไปเป็น citizen หรือมีคนคอยช่วยเหลือแบบนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะแบบเปลี่ยนชีวิตได้ค่อนข้างเร็วเลยนะคะตามเดือนที่ปายบอกมาทั้งหมดนะคะก็เตรียมตั้งรับในการเปลี่ยนแปลงให้ดีแล้วกันค่ะ